하나, 둘, 셋.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องของเกต Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำอะไรต้องติดตามชมนะคะ
Drop it.
วันนี้นะคะ วันนี้จะมาพูดคำพูดภาษาเกาหลีที่เกี่ยวกับสัตว์อะค่ะ อยู่ในหมวดของสัตว์อะค่ะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะทุกคน โคย่างงีแมวสองนะคะทุกคน เก้ สุนัขสามนะคะ โอริ เป็ดค่ะ คำที่สี่นะคะทาโจ นกกระจอกเทศค่ะห้านะคะ โคอาลาหมีโคล่าค่ะ คำที่หกค่ะ ยออู หมาจิ้งจอกค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ โทกิ กระต่ายค่ะ คำที่แปดนะคะ คีริน ยีราฟค่ะ คำที่เก้าคำสุดท้ายนะคะ ชิมแปนจี ลิงชิมแปนซีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ บางทีสำเนียงอาจจะยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเกต Channel ด้วยนะคะ เพื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนแล้วก็จะได้เข้ามาดูนะคะ